นานาอารยประเทศที่เขามีดัชนีภาพลักษณ์การคอร์รัปชันที่ดี ติดระดับโลก มาบรรจุเป็นกฎหมายในประเทศไทย หรือว่าไอ้คนโกงที่มันตัวใหญ่อย่างนั้นเนี่ย มันใหญ่กว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาและสั่งการคณะกฤษฎีกาได้ ให้ไม่ต้องเอาเรื่อง whistleblower protection หรือการปกป้องผู้ให้เบาะแสการทุจริตมาใส่ไว้ในกฎหมายฉบับนี้ ตอบด้วยนะ ผมต้องการคำตอบ และผมยืนยันท่านตอบได้ท่านตอบ กับสสทั้งหมดเลย เพราะท่านรู้อยู่แล้วว่า whistleblower protection เป็นกลไกที่สำคัญมากที่ประเทศญี่ปุ่นและนานาประเทศ ใช้จัดการกับขบวนการการทุจริตแบบถึงลูกถึงคนยกลัง ทำไมฮะดังนั้นผมยืนยันครับไม่มีเหตุผลเลย ผมยืนยันสุดท้ายว่าใส่เข้าไปเถอะครับ ในการปกป้องพยาน ในการปกป้องคนที่ออกมาเปิดเผยการทุจริตคอร์รัปชัน เราเขียนกฎหมายไว้รัดกุมครอบคลุมแล้ว การทุจริตคอร์รัปชันจะได้หมดไปจากสารระบบประเทศไทยสักที ไม่อย่างนั้นนะฮะ ไม่อย่างนั้นนะ อย่ามาพูดเรื่องทุจริตกันอีกนะฮะ เหม็นขี้ฟันครับท่านประธานทำ
ครับเห็นด้วยกับท่านวิโรจน์ถือว่าเป็นเรื่อง ก็ว่า โลกแตกพอสมควรสำหรับ การโกง ของโลกหรือของประเทศไทย ซึ่งเราจะเห็นว่าโมเดลการปราบกลโกงของโลกเขามีอยู่ถึง30โมเดล ซึ่งแต่ละประเทศเจริญไม่เจริญเขาจะมี วิธีการปราบอยู่ถึง30โมเดล ซึ่งเราสรุป ง่ายๆมีแค่10โมเดลที่เขานิยมใช้กันเห็นไหม โมเดลแรกเขาจะพูดว่าติดตามจากงบประมาณของรัฐบาลนะการติดตามโมเดลที่2เขาจะพูดถึงว่าการจัดซื้อ ตรวจสอบด้วยการจัดซื้อระบบการจัดซื้ออันดับที่3รายงานทุจริตบนออนไลน์เห็นไหมอันดับที่4เกี่ยวกับเพื่อนรายงานเกี่ยวกับคอร์รัปชันโดยตรงอาจจะเป็นไม่ใช่ออนไลน์หรือทางลับต่างๆ อันที่5ก็คือตรวจจับเลยตรวจจับหรือเฝ้าจับอันที่4 Open Data อันที่6 Open Data อันที่7ก็คือใช้บริการสาธารณะอันที่8ก็คือใช้รัฐสภานี่คือการปราบโกงของโมเดลที่สรุปไว้ให้8โมเดลตามจริงมันมี30โมเดลแต่ละประเทศ อย่างเช่นแต่ละประเทศประเทศสิงคโปร์ในบ้านเราถือว่าเป็นประเทศเขาใช้อะไรนะก็ใช้ Data เขาใช้ Data o Government หรือเป็น Data บริการช่วยบริการไอ้เขาเรียกบริการ ใช้บริการนโยบายนะครับนโยบายให้สาธารณะให้ทุกคนรู้ว่างบแต่ละกำจัดนี่คือประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาปราบเขาใช้นโยบายให้รู้ทัน ตรงข้ามกับประเทศไทยเรานโยบายไม่รู้อะไรแต่สุดท้ายประชาชนไม่รับรู้สุดท้ายก็การเมืองก็งุบงิบการทอนบ้างนี้บ้างแม้แต่งานวัดก็จะมีสารพัดสารเพ นี่คือสิงคโปร์ส่วนไต้หวันเนี่ยเขาใช้วิธีการข้อมูล การใช้ ใช้ข้อมูล เหมือนกันใช้ข้อมูล สร้างความโปร่งใสให้กับการข้อมูลนะถือว่าคล้ายๆกัน ส่วนอเมริกาก็เหมือนกันก็ใช้ข้อมูลและสร้างความโปร่งใสพอสมควรทางยุโรปก็ใช้ ดิจิตอลกระแสดิจิตอลมาในการอย่างเช่นอังกฤษก็ใช้ เขาเรียกว่าใช้ แพลตฟอร์มใช้แพลตฟอร์มเขาเรียกว่า Visualize Data ก็คือ เรื่องของ สื่อสาธารณะนั่นแหละ ตอนนี้เรามาดูประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ย มีวิธีการปราบโกงไว้ถึง5วิธีด้วยกันอันดับที่1ใช้ Act AI คือใช้ เขาเรียกว่า ใช้ การตรวจสอบในตรงนี้ ใช้วิธีการอันสองก็คือใช้ cost เขาเรียกว่าเป็น cost คือการจัดซื้อในวิธีอันที่3ก็คือใช้ Act AI เหมือนกันเครื่องมือในการปราบอันที่5ก็คือเฝ้าหมาเฝ้าบ้านเลยอันที่4หมาเฝ้าอันที่5ก็คือใช้ เขาเรียกว่าต้องแชร์นี่คือประเทศไทยที่ทำอยู่ ครับวันนี้เราไม่อยากจะให้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งปราบ ยิ่ง ทุกคนอ่ะมันไม่รู้ใคร ไม่รู้มันต้นเหตุจากอะไรแต่โดยอย่างยิ่งเราต้องเห็นว่าการโกงเนี่ย มันเกิดจากอะไร มันต้นเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรและสาเหตุ ที่โกงเนี่ยต้นเหตุจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดจาก1อันดับที่1เลยครับ ต้นเหตุของโลกเนี่ยที่มีการจะน้อยหรือจะปรัชญา อันดับที่1คือการศึกษาใช่ไหมการศึกษาผิดโมเดลนำไปสู่การทำงานผิด เพราะทำงานผิดก็จะบอกถึงอาจจะไม่ได้โกงเขาเขาโกงเรามันทุกคนโดยเฉพาะปรัชญาการศึกษาของประเทศไทยเนี่ย เรามุ่งเพื่อให้อะไรให้สอนให้คนรวยสอนเหมือน ทุกคนเห็นแก่ตัวหรือลักษณะเหมือนก็จะสร้างหาอาชีพหางานพวกความอยู่รอดความรวยต่างๆเหล่านี้นั่นนะคือทางหนึ่งที่ต้นเหตุหนึ่งที่ทำเพราะฉะนั้นต้นเหตุอันดับหนึ่งคือ เรียนผิดนำไปสู่การทำงานผิดแต่วันผิดมันก็เราถ้าเราไม่โกงเขาโกงเราก็ปัญหามันจะตามมาอันที่3ก็คือ เข้าสู่การมีครอบครัวผิดเพราะมีครอบครัวผิดบางทีคนเราไม่มีนิสัยแต่ว่าทำบางทีทำไปเพื่อครอบครัวหรือไม่ได้เจตนาอะไรต่างๆอันที่4ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของลูก บริวารอันที่5ก็คือสังคม หรือบ้านเลขที่ที่อยู่เนี่ยมันจะมีผลต่อทุกคนให้ทำสาเหตุของการทำของการโกง วันนี้เราจะมีวิธีการ ทำยังไงจึงจะให้ประเทศในโลกเนี้ย ก้าวพ้นมิติ ความโกงแบบนี้หรือการโกงแบบนี้เราจะต้องทำยังไงวันนี้เรามีเครื่องมือครับ เครื่องมือง่ายๆเราเริ่มต้นก็ว่ากฎ5ข้อเราต้องแก้ข้อใดข้อหนึ่ง ให้มันตรง แค่จุดแล้วมันจะผ่านอย่างเช่นแก้เรื่องเรียนเรียนถูกมันจะนำไปสู่อาชีพ เรียนถูกนำไปสู่อาชีพไม่หลอกไม่โกง มาอาชีพสิทธิกับสังคมดีครอบครัวดีอะไรต่างว่าจะไม่เกิดปัญหากับตัวเองและก็สังคมประเทศและชาตินี่หลักการที่1เรียนให้ถูกโมเดล2ก็คือมิติเวลานี้สำคัญคนเราจะรวยจะจนจะมีคดีต่อกันเนี่ย จะโกงก็เพราะมิติเวลานำให้เราไปทำความเร็วความดีความชั่ว วันนี้เรามีเครื่องมือให้คุณเรียนรู้มิติเวลา ว่าเราทำยังไงมิติเวลา เราทำไมต้องโกงโกงไปจะเกิดอะไรขึ้นและปัญหาจะตามอะไรเกิดขึ้นมากมายนี่คือเครื่องมือปราบโกงยุค 5G เป็นแพลตฟอร์มใหม่ สวัสดีครับ